เพราะนี่ทำหลายหน้าที่ เอา พรุ่งนี้ใครอย่าวางไม้นะ
สามสองหนึ่งคัด
คัดเอาสิสัมภาษณ์ดิแกต้องถามก่อน
เอาไม่ตัดออกก็ได้ช่วงนี้
จะทำอะไรนี่
ก็จะมอบรางวัลมันได้ที่หนึ่ง
ต้อง
ต้องประกาศก่อน
พิธีกรก่อนดิ
เอาหน้ามันก่อนเอาหน้ามันก่อน
ตัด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 
ป้ายป้ายออกไปทางนู้นป้ายไปทางนู้น
คัด
ห้าสี่สามสองหนึ่ง slate action หนึ่งวินาทีที่สามร้อยสามสิบหก action
สวัสดีครับวันนี้พี่น้องเรา
ดังๆ
พบกันสวัสดีครับวันนี้ วันนี้นะครับพบกันที่บ้านพักครูจองนาวจอยมา
ไม่ต้องคัดถูกแล้ว
คัดทีมคัดทีม
ครูครูจองนาจอยนะครับที่ภูจองสยองตรูดนะครับวันนี้ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับจะเข้าพิธีการมอบของรางวัล จากโจทย์เดือนที่แล้วนะครับโจทย์เดือนที่แล้วมีชื่อว่าสีสันนะครับคนที่ได้ที่หนึ่งก็อยู่ตรงนี้แล้วครับ นะครับก็จะมอบรางวัลกันนะครับโดย ท่านรองประธานนะครับฝ่ายสยองขวัญนะครับ คือพี่อิ๋มของเรานะครับนางฟ้านะครับ
อยู่ฝ่ายสยองขวัญ
อ่าเดี๋ยวมอบรางวัลกันครับเดี๋ยวจะสัมภาษณ์นะครับ
ดนตรีดนตรี
ทำทะละลัมทำทำเอาดนตรี
ทำทำ
ทันทะละละลันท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 ะละละลันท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 ะละลันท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 ะละลันทันทันทะละลันทันทันทะละลัน
เดินนางเดินเดินนาง
อ่ามอบเลยครับมอบเลยครับโอ้โหครับ
เออปรบมือค่ะปรบมือ
สวยงามมากค่ะ
คนที่ได้เป็นคนที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวจะสัมภาษณ์
ดีมากเลย
สัมภาษณ์
สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์
คนที่ได้รางวัลที่หนึ่งนะครับอยากจะสัมภาษณ์ว่ามีความรู้สึกอย่างไรที่ได้ รางวัลในทริปนี้นะครับแต่ว่า เดี๋ยวอยากจะรู้ว่า รูปนี้สร้างสรรค์ได้ยังไงนะครับเอาเอาความรู้สึกก่อนนะครับ
เออ
แต่ว่า รู้สึกยังไงครับ
เออ รู้สึกดีใจมากครับเพราะว่าก็ กล้องก็ไม่ใช่กล้องตัวเองเลนส์ก็ไม่ใช่เลนส์ของตัวเองก็ไม่เปลืองม่านชัตเตอร์ครับ
ครับ
ดีมากเลยครับ
อ่าเทคนิคครับการ
เทคนิค กล้องกู ไม่ ไม่ไม่ไม่ใช่กล้องกูกูไม่สนกูกดอย่างเดียว
โอเคครับไปเลยครับไปต่อไปคนได้ที่สองนะครับ
ที่สองกูจะมอบตัวเองก็ได้
เรามอบเองพิธีกรมอบเอง
แทนแทนแทนเนี่ยนะ
อันดับสองได้แก่
สัมภาษณ์เกียรติไม่ เราเอง
อ่าที่สามครับ
ที่สาม
ครับครับ ตบมือนะครับ ได้แก่
โอ้ย
ไก่
ที่สามไม่ใช่
อ๋อพี่ ดีใจ
แจ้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 โอ้โหสัมภาษณ์แจ้
ชอบมากครับ
ได้รูปนี้ได้ได้ไอเดียมาจากตรงไหนครับ
ได้ไอเดียมาจากเออไม่รู้
เอาจริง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 
ไม่เคยออกทีวี
เอาจริงแนวคิดแนวคิด
แนวคิดเหรอครับ
ทำไมถึง
ปากอีหวายเนี่ย
บอกครูประทู
เอาจริงๆเอาจริงๆเอาจริงๆไม่ต้องจับ
อะไรครับ
เอาจริงๆแนวคิดได้ยังไงไปถ่ายที่ไหนยังไง
อันนี้ถ่ายที่สถานีรถไฟครับ
อืมแล้วการ process ล่ะ
process ก็ใช้ Photoshop
ทำยังไง
ฮะถ้า
แล้วไอ้เหี้ยมัน
อีนี่ไม่ได้หรอกครับครู
ไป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 พอแล้วพอแล้ว
คัดคัดขอบคุณครูอิมครับ
วันนี้ก็สนุกสนานกันเพียงแค่นี้ครับ เราก็จะนอน แล้วก็ขอขอบคุณ อะไรกันเนี่ย
ไปเถอะ
เออคัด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 
อ่ะ
จบแล้ว